สวัสดีครับ TopSib เบียน เคยไหมอยากไปล่องเรือกลางทะเล พักผ่อน feel เศรษฐีพันล้านสักครั้ง แต่ถ้าไปพบกับสิ่งเหล่านี้เข้า จะยังชิลกันอยู่อีกไหม ตั้งแต่ท่อนประหลาดขนาดใหญ่จากฟากฟ้า ไปจนถึงแสงไฟประหลาดน่าสะพรึงกลัวเหมือนหลุดมาจาก Stranger Things เฮ้ย เหลือเชื่อมาก จะมีอะไรที่ทำให้ชาวโลกตกใจได้กว่านี้อีกไหม ไปลุ้นกัน ท่อนปริศนากลางมหาสมุทรแอตแลนติก ประชาชนคนฟลอริดาถึงกับอึ้งว่าท่อนยักษ์ปริศนาสีขาว ความยาวประมาณ 45.5 เมตร ที่กำลังลอยอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก มันคืออะไรกันแน่ แถมดูรูปทรงก็ไม่เหมือนสิ่งของบนโลกมนุษย์เลย เอ๊ะ มาจากนอกโลกปะเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาเดานาน ทาง NASA รีบออกมาบอกก่อนว่า สิ่งนี้คือ Solid Rocket Booster ตัวส่งแรงให้กระสวยอวกาศ หรือจรวดให้ทะยานขึ้นสู่อวกาศได้ ด้วยความเร็วราว 5,652 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอหมดแรงแล้วก็ร่วงฟิว ตูม ลงมหาสมุทรรอทางเจ้าหน้าที่นำเรือพิเศษมารับกลับไป ทั้งนี้องค์กร NASA ได้มีการนำ Solid Rocket Booster บางตัวจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ Kennedy Space Center เพื่อให้คนทั่วไปได้รู้จักกับสิ่งนี้มากยิ่งขึ้น ใครสนใจก็ไปชมกันได้นะ Norman Land Fort ใครเห็นเป็นต้องตกใจกับสิ่งก่อสร้างประหลาดขนาดใหญ่ทรงกลมลอยเวิ้งว้างกลางทะเลบอลติกเป็นแน่ นี่ไม่ใช่ป้อมร้างที่มีปีศาจสิง แต่มันคือ Norman Land Fort สร้างขึ้นในปี 1860 เพื่อป้องกันการโจมตีของศัตรู และทำหน้าที่เป็นฐานป้องกันการโจมตีเรือดำน้ำในช่วง 1914 ถึง 1918 และ 1939 ถึง 1945 ก่อนจะถูกขายทอดตลาดไป และเปลี่ยนโฉมเป็นโรงแรมสุดหรูอลังการ มีทั้งห้องพัก สปา และอื่นๆอีกเพียบ แต่ด้วยความที่ภายนอกแอบเก่า และขลังไม่หยอก เลยมีคนแซวว่าเหมาะกับด็อกเตอร์ฮูซีรีส์แนวสืบสวนซะจริงๆ วัตถุลึกลับทรงรถถัง เจ้าหน้าที่บนแท่นขุดเจาะน้ำมัน ในทะเลทานูนาถึงกับอึ้ง เมื่ออยู่ดีๆ ก็มีวัตถุปริศนาคล้ายรถถังคันเบ้อเริ่ม ที่ควรจะอยู่บนบก กลับมาลอยตุ๊บป่องไร้จุดหมายซะงั้น เลยบันทึกเหตุการณ์ไว้อวดชาวโซเชียลซะหน่อย แน่นอนว่าเมื่อโพสต์ไป โซเชียลแทบแตก ชาวเน็ตหลายคนสงสัยไม่น้อยว่า รถถังนี่มันของใคร จริงหรือหลอก บอกหน่อยสิ และบางคนก็ยังเดากันไปอีกว่า นี่น่าจะเป็นรถถังเบา Type 15 ที่กองทัพจีนใช้แน่ๆ ยังไงก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน นาวิกโยธินของอินโดนีเซีย ก็เกณฑ์กำลังออกไปล่ากลับเข้าฝั่ง พร้อมกับยืนยันว่ามันเป็นเพียงแบบจำลอง ทำจากไม้และไม่อันตรายแน่นอน เรือเหาะลอยฟ้า แทบจะสาธุ99กันเลยทีเดียว เมื่อชายคนหนึ่งจากคอนวอลเล่าว่า อยู่ดีๆก็พบกับเรือปริศนาลอยอยู่เหนือขอบฟ้ากลางทะเล เขาคิดว่านั่นคือเรือผี จึงถ่ายรูปมาลงในโซเชียลมีเดียทำเอาชาวเน็ตถกเถียงกัน จนโซเชียลแทบแตกว่าสรุปแล้วเรือมันลอยได้จริงดิ แต่เสียใจด้วยนะทุกคน เพราะในเวลาต่อมาผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาอธิบายว่า เรือมันลอยไม่ได้หรอกที่เห็นน่ะ มันคือปรากฏการณ์ฟาตามอร์กานาที่เกิดขึ้นจากอุณหภูมิของชั้นบรรยากาศผกผัน ซึ่งอากาศด้านล่างเย็น แต่ด้านบนอุ่นกว่า จนบรรยากาศทับซ้อนกัน เกิดการหักเหของแสง และโค้งเข้าตาของผู้โชคดี และเห็นเรือหรือวัตถุที่อยู่ไกลๆลอยได้ คล้ายกับในตำนานเรือผี ที่ลูกเรือเห็นเรือลอยผ่านไปนั่นเองแหละจ้า ช้างกลางทะเลศรีลังกา แม้ช้างจะยังบินไม่ได้ แต่อย่างน้อยมันก็ว่ายน้ำได้แป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ไม่เชื่อ งั้นคงต้องไปฟังจากเหตุการณ์นี้ ที่เรือลาดตระเวนของกองทัพเรือศรีลังกา ไปพบกับช้างน้อยตัวเบิ่ม2ตัวกำลังว่ายลอยคออยู่นอกชายฝั่งตะวันออกของติงโคมาลี งานนี้ก็ต้องระดมพลเข้าช่วยเหลือ พร้อมกับป้องกันไม่ให้เรือลำใหญ่แล่นเข้ามาใกล้ เพื่อความปลอดภัยของพวกมัน ส่วนการที่ช้างมาว่ายน้ำตรงนี้ได้ เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่า ปกติแล้วช้างเหล่านี้อาศัยอยู่ในป่าฟาวพอยต์ซึ่งอยู่ติดกับทะเล เมื่อพวกเขามาเล่นน้ำและเจอคลื่นแรงๆซัดเข้าไป เลยถูกกระแสน้ำพัดออกมาจากชายฝั่ง โชคดีนะเนี่ย ที่เจ้าหน้าที่มาเจอ ไม่อย่างนั้นไม่รอดแน่เลย หัวเรือไม้สัตว์ประหลาดยุคกลาง เมื่อสาหร่ายถูกปลุกขึ้นจากนิทราไม่มีใครรู้เลยว่านี่มันคือตัวอะไร แต่นี่คือสิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบในทะเลบอลติก โดยมันเป็นหัวเรือไม้ที่สลักเป็นรูปสัตว์ประหลาด ปากยาวเหมือนจระเข้จากเรือรบกิฟชุนเดงของพระเจ้าจอห์นกษัตริย์แห่งเดนมาร์กที่จมลงใต้ทะเลหลังจากไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 15 นั่นแปลว่ามันจมอยู่ใต้น้ำมาเป็นเวลานานกว่า 500 ปีแล้ว นอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานว่าที่หัวสัตว์ประหลาดยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ น่าจะเป็นเพราะทะเลบอลติกเป็นน้ำกร่อย และอากาศค่อนข้างเย็น จึงช่วยรักษาสภาพ ป้องกันไม่ให้หนอนทะเลเข้ามากัดแทะจนไม่เหลือหรอ จะว่าไปอยากรู้จริงๆ สรุปแล้วสิ่งนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ ใครรู้บอกบุญทีนะคะ แสงสีแดงลึกลับในมหาสมุทรแอตแลนติก ขึ้นชื่อว่าแสงไฟประหลาดต่างๆ ส่วนใหญ่เรามักเห็นบนท้องฟ้า แต่ครั้งนี้นักบินคนหนึ่งที่กำลังบินผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกแทบช็อกกลางอากาศ เมื่อพบว่าด้านล่างมีแสงไฟปริศนาเหมือนเลือดเป็นจุดๆ จึงบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ และไปเผยแพร่บนทวิตเตอร์ ปรากฏว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่คอมเมนต์ไปในแนวทางว่าลึกลับน่ากลัว เหมือนหลุดมาจากเรื่อง Stranger Things กันเลยทีเดียว ยังไงก็ตาม มีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งให้เหตุผลไว้ว่า แสงสีแดงที่เห็นอยู่นี้ น่าจะมาจากเรือประมงที่ใช้ไฟสีแดงล่อ เพื่อจับปลาซัมมะ คล้ายกับไฟสีเขียวที่ชาวประมงบ้านเรา ใช้ตกหมึกมากกว่า แล้วคุณล่ะ คิดว่ามันคืออะไรกัน มาคอมเมนต์กันเลย แลบลอยน้ำ ใครเห็นสิ่งนี้ในอ่าวซานฟรานซิสโก คงมีงงกับสิ่งบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวสีขาวไม่น้อย ว่ามันคืออะไรกันนะเราเฉลยแล้วกันว่ามันคือแลบลอยน้ำหรือ Flood Lab นวัตกรรมสุดเจ๋งของทางวิทยาลัยศิลปะแคลิฟอร์เนีย ถูกสร้างขึ้นเพื่อทดสอบการแก้ปัญหา เรื่องที่อยู่ของสัตว์ทะเล ไปพร้อมๆกับลดแรงปะทะของคลื่นที่เข้ามากระทบกับชายฝั่ง ส่วนการที่ต้องมีหน้าตาแบบนี้ไม่ได้เอาเท่อย่างเดียว เพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทุกชนิด ด้านบนมีพื้นผิวเป็นหลุมหลายระดับสำหรับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ขณะที่พื้นที่ว่างเล็กๆนั้น จะช่วยป้องกันพวกมันจากผู้ล่าได้ อีกทั้งในนั้นยังมีการติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อช่วยพวกมันอยู่รอดได้ ในสภาพอากาศร้อน แม้ว่านี่จะเป็นเพียงต้นแบบ แต่พวกเขาก็หวังว่าถ้ามัน work ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมมากเลยเชียว ปืนใหญ่เรือรบ USS Arizona ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในฮาวายเต็มไปด้วยสารพัดสิ่งที่หลงเหลือจากช่วงปี 1939 ถึง 1945 มากมาย และครั้งนี้นักประดาน้ำก็ถึงกับช็อกเมื่อลงไปสำรวจใต้น้ำบริเวณดังกล่าวในปี 1983 และพบกับปากกระบอกปืนที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำเข้า พอสำรวจดีๆ ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือ ปืนใหญ่ประจำเรือรบ USS Arizona ที่เคยหายสาบสูญไป หลังจากถูกกองทัพญี่ปุ่นโจมตีด้วยตอร์ปิโดเมื่อปี 1941 โดยยังอยู่ในสภาพดี ไม่มีร่องรอยความเสียหายแต่อย่างใด เรียกว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นที่น่ายินดีไม่น้อย เพราะกว่าที่เรือรบกับปืนรบจะได้เจอกันอีกครั้ง ต้องผ่านกาลเวลายาวนานกว่า 75 ปีเลยทีเดียว ซากเรือฟูจิคาวะมารุ หลายคนคงรู้จักชักลากูนในฐานะแหล่งดำน้ำชื่อดัง ที่มีสุสานเรือขนาดใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่เมื่อได้พบกับเรือบรรทุกสินค้าฟูจิคาวะมารุของญี่ปุ่น ซึ่งเคยขนส่งเครื่องบินรบในช่วงปี 1939 ถึง 1945 ใครเห็นคงหัวใจแทบหล่นไปที่ตาตุ่ม เพราะนอกจากสภาพเก่าชวนหลอนแล้ว หลายคนยังพบว่าที่ห้องเครื่องยังมีตัวละครลับนั่งมองพวกเขาอยู่ด้วย จริงๆแล้วไม่ได้ตาฝาดหรอก มันคือ R2-D2 คอมเพรสเซอร์เก่าแก่ที่มีรูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายมนุษย์ต่างหากเข้ากับบรรยากาศเรือผีสุดๆ ลองนึกภาพกำลังสำรวจเรือเพลินๆ หันไปเจองี้ มีสะดุ้งอยู่นะว่าไป ระเบิดยักษ์หุ้มโคเช อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอนอกจากผีและสัตว์ร้ายก็คือระเบิด และงานนี้ใครไปดำน้ำใต้ทะเลแคริบเบียนคงแทบกรี๊ดเพราะที่นั่นมีระเบิดยักษ์มากมายหลายลูก แต่พอลองดูดีๆมาสวมโคเชไว้ทั้งลูกเลยนี่นะ มันไม่ระเบิดแน่ เพราะสิ่งที่เห็นอยู่นี้คือผลงานการถักโคเชของ อากาตาโอเร็กที่ปิ๊งไอเดียจัดผลงานสวยๆมาหุ้มรอบประติมากรรมระเบิดเวลาใต้น้ำของประติมากรชื่อดังที่จัดมาทั้งแบบทรงกลมและระเบิดที่มีทุ่นยื่นออกมารอบด้านก่อนจะมอบให้ทางพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำดูแลน่าเสียดายที่หลายคนกลับวิพากษ์วิจารณ์ผลงานชิ้นนี้ว่านี่เป็นการสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศมากกว่าช่วยอนุรักษ์หรือโปรโมทอะไรใดๆซะอีกแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่ายังไงคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันหน่อยนะ ตู้ไปรษณีย์ใต้น้ำแห่งแรกของโลก ใครเบื่อการส่งไปรษณีย์แบบเดิมๆงั้นคงต้องเปลี่ยนไปส่งใต้น้ำกันสักหน่อยแล้วกับวานูอาตูโพสตู้ไปรษณีย์ใต้น้ำแห่งแรกของโลกหน้าตาเป็นป้อมหลังน้อยๆและตู้ใบเล็กแสนคุ้นตาแต่หลอนเวอร์โดยอยู่ในระดับความลึกราว 3 เมตรและไม่ไกลจากชายฝั่งวานูอาตูเท่าไรนักถูกสร้างจากไฟเบอร์กลาสที่ดัดแปลงแล้วก่อนจะนำมาตั้งใต้น้ำมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติยอดนิยมนอกจากจะได้ดำน้ำพบปะฝูงปลาแล้วยังได้เช็คอินบอกเล่าความรู้สึกใต้น้ำเก๋ๆได้อีกแต่หากใครไม่สะดวกสามารถนำไปส่งที่ทำการไปรษณีย์หลักในเมืองเพื่อเจ้าหน้าที่ไปส่งต่อเองได้ด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อยสั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะบาย